อ่าสวัสดีกันด้วย สวัสดีสวัสดี ใครจะเป็นคนนะมาเอาเฮ้ย คุณเอาเกิน เฮ้ย แจกโค้ด วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดนะครับ อืม ก็นี่เลยนะครับ แจกโค้ดเลยนะครับผม กดเข้าไปที่แรกโค้ดนะครับ นี่ต้องตามนี้แล้วนะครับผม นี่ครับผม แต่ก็ตามนะครับ ปั๊บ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 
ถ้าม้าไม่มีมาพ่นดินก็มาให้
ผมก็ได้ไปแล้วนะครับแลกไปแล้วนะครับได้ด้วยนะครับ ใช่ปะเนี่ย ก็ก็จะยาวนิดนึงนะ เอากดติดไปแล้วเอา เอาไม่ติดด้วย นี่นะครับไม่อยู่สี่นะครับผม
จะโกหนึ่งแล้วนะ
นี่เนาะนี่ ใช่ปะอ๋อใช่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  นี่นะกันนี่เลยได้แล้วนี่ไงได้แล้ว ได้แล้วนี่ไงเคิร์ด เราจะมากดนะ แจกวันนี้เท่านั้นนะครับแจกวันนี้ บอกเลยว่าได้ยกเซิร์ฟได้ยกเซิร์ฟนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมลองกดดูนะครับตัดตัดไปตอนที่ได้เลยนะ โอเคนี่นะเราก็ได้แล้วนี่ไหนปืนปืน
เงินเปล่าไอ้
นี่นะเราก็ได้ skin ปืนนี่โมโน อืม นี่ไง skin ปืนนี้ skin ปืนนี้เลย นี่ครับนี่แหละครับผม เอ็ม เจ็ดเก้า นะ
เขาได้สิบเก้านะไอ้
skin skin ปืน เอ็ม เจ็ดเก้า นะครับ บ๊ายบายนะ